กระดูกเหล็กกอมเกียกระดูกเหล็กออัจฉริยะครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมนานแล้วครับซ้อม2 เดือนกว่าแล้วครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เดชรัตน์ครับ
โอ้มาซ้อมอยู่ที่เดชรัตน์แล้วมีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ครับ มี พวกเสาเอกเสาโทเพชรวันชัยแบบนี้ครับ
ก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
22 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
52ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้วอย่างวันนี้เรามาเจอกับเด็ดขาด
ครับ
เคยเจอกันมาไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้คือไฟต์แรกเลย แล้วได้ศึกษาเกมวันต่อยเขามาบ้าง
ก็ดูมาบ้างแล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็มีหมัดมีเตะขา
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆก่อนแล้วก็ค่อยเบียดครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
อตกครับ
อตกนั้นเราเจอกับ
พลอยรุ่งเพชรมั้งครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้ไปครับวันนั้นพลิกแพ้ครับ
อ๋อพลาดพอ อันนี้ต่อยกันนานยังไฟ
นานแล้วครับ
ล่าสุดนี่
ปีนึงได้แล้ว
กี่ปีนะ
เกือบจะปีนึงแล้วครับ
แล้วก็หยุดไปเลยแล้วก็เพิ่งมาไฟต์นี้
ครับ
แล้วร่างกายเราตอนนี้เป็นไง
ก็ซ้อมมา2 เดือนกว่าก็น่าจะ พร้อมพอสมควรแล้ว
ตอนนั้นที่เราต่อยนั่นเราต่อยเวทเท่าไหร่
ก็108 109เนี่ยครับ
108 109วันนี้มาต่อย110
110
ก็ไม่มีปัญหาคือสบายๆนะร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว
ก็สมบูรณ์แล้ว
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดเลยปะ
ครับ
ต้องเกิดแล้วนะ
พร้อมครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็เป็นร้อย
เราคนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากแฟนมวยชาวใต้ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจครับวันนี้แจ้งเกิดครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับผม